ไปดูการออกมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนครับพ่อของหญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะครับของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
ค่ะ
กำลังมีอนาคตเลยนะครับแต่ว่าเธอถูกบุกเข้าไปในห้องที่หอพักที่เธอพักอยู่นะครับคนร้ายบุกเข้ามาทุบประตูหน้าห้องแล้วก็พังประตูเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาจัดการกับเธอเธอเองตกใจหนีครับเธอก็เลยหนีออกไปทางหน้าต่างพยายามจะปีนไปที่ห้องข้างๆให้การช่วยเหลือแต่ว่าเธอพลัดตกลงมาจากตึกด้านบนที่เธออยู่ชั้นหกลงมาด้านล่างเสียชีวิตแต่ระหว่างเกิดเหตุเธอได้บันทึกคลิปสำคัญคลิปนี้เอาไว้ไปติดตามฟังกันครับ
อ่ะมึงออกมาดิ อ่ะมึงนักเลงมึงออกมาเลย เหี้ยไม่ใช่แบบนั้นมึงต้องคิดเอง
นี่เป็นคลิปนะครับที่นางสาวเฟิร์นครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งอัดเอาไว้นะครับหลังจากถูกชายคนหนึ่งบุกมาเคาะห้องมาทุบประตูหน้าห้องรวมทั้งโวยวายด่าทอต่างๆนานาเพื่อให้เธอต้องเปิดประตูครับ และคลิปนี้นายสมชายศรีชำนาญวัย หกสิบ ปีผู้เป็นพ่อของนางสาวเฟิร์นเนี่ยนะครับเอามาร้องกับสื่อมวลชนมาร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวเพราะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ลูกสาวเธอบอกตกใจแล้วก็ปีนหนีออกไปทางระเบียงครับเพื่อที่จะหนีไปห้องข้างๆก่อนที่จะพลัดตกลงมาจากชั้นหกของอาคารจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในซอยลาดปลาเค้าที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับผู้ก่อเหตุที่มาเคาะห้องเป็นสามีของผู้จัดการแมนชั่นเขาบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ อืม
บุกมาเคาะห้องเพราะเข้าใจว่าลูกสาว วัย ยี่สิบเจ็ด น้องเฟิร์นคนนี้ไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ทับที่จอดของเขาแค่นั้นเอง
เรื่องที่จอด
ที่จอดมอเตอร์ไซค์
โอ้โฮ
ไปจอดมอเตอร์ไซค์ทับที่จอดของเขาเลยไม่พอใจมาเคาะห้องแบบนี้นะครับ
ค่ะ
พ่อคือนายสมชายบอกว่าลูกสาวเป็นคนกลัวเสียงดังมาตั้งแต่เด็ก ก่อนเสียชีวิตลูกสาวทำงานเป็นนักวิจัยแล้วก็เรียนอยู่ระดับปริญญาเอกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณพ่อบอกเสียใจมากเพราะนี่คือลูกสาวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นลูกสาวเรียนเก่งเป็นนักเรียนทุนด้วย
อื้อฮือ
เป็นคนที่น่าจะมีอนาคตไกลแต่ต้องมาเสียชีวิตเพราะการกระทำของคนที่ขาดสติเลยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดจริงๆครับ
ค่ะ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าครับเขามีเพราะมันทำไมถึงคุ้มข้างขนาดไอ้แค่เรื่องจอดรถมอเตอร์ไซค์ทับกันหน่อยเดียวจะต้องขึ้นไปอาละวาดถึงจะท้าทายฆ่ากันนี้ก็อยากให้เขามีจิตสำนึกสักนิดนึงว่าการกระทำของเขานะทำให้บุคลากรที่ ดีของประเทศคนหนึ่งต้องเสียไป เพราะความมึนเมาเพราะความยั้งคิดของเขาเขาก็อยากจะมีด็อกเตอร์นำหน้าชื่อเขาเพราะเขาก็ทำได้แล้วไงเพราะเขาจะจะสำเร็จอยู่แล้ว แค่ทำเรื่องจบก็ปีหน้าเขารับปริญญาได้แหละครับ
ก็กำลังจะได้งานทำ
ครับได้งานเลยครับผม
สาขาไหนคะ
ทำงานไปด้วยครับทำวิจัยไปด้วยเพิ่งกลับจากไต้หวันมาไปวิจัยงานที่ไต้หวัน
ทางด้านนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาการมึนเมานะคะแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องของการตรวจสารเสพติดแต่อย่างใดแม้ว่าจะมีการขอโทษกับแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วแต่ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือค่ะส่วนการดำเนินคดีมีเพียงสามข้อหาคือบุกรุกในเวลากลางคืนส่งเสียงทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันควรและความผิดฐานทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวโดยการขู่เข็นซึ่งคุณเอกภพตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีการแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายล่าสุดมีการประสานไปยังพลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งทราบว่าล่าสุดนั้นมีการสั่งการให้ตำรวจสน.โชคชัยท้องที่ที่เกิดเหตุวิเคราะห์สำนวนเพื่อตรวจสอบให้ถี่ถ้วนค่ะ
แต่นอกจากที่จะมาแจ้งกับสายไหมต้องรอดแล้วนะครับผู้เป็นพ่อเองก็เดินทางกลับไปที่แมนชั่นที่เกิดเหตุไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้จัดการตึกด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าไม่พบนะครับไปเจอเศษกระเบื้องหลังคาที่ร่วงแตกจากคืนวันที่เกิดเหตุเท่านั้น ไปเจออีกคนหนึ่งคือแม่บ้านประจำตึกชื่อนางสาครับคุณสาเขาบอกอย่างนี้บอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่สามีของผู้จัดการอาคารตามที่เข้าใจแต่ว่าคนคนนี้เป็นเพียงแค่ผู้เช่าเขาบอกอย่างนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ทราบมาว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยรู้สึกสำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังเกิดเรื่องคุณผู้ชมฟังดีๆเจ้าของอาคารสั่งย้ายผู้ก่อเหตุออกทันที
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือให้หลบหนีนะแต่เพราะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายเลยไม่ให้อยู่ที่สถานที่แห่งนี้อีกต่อไป
อืม
เป็นผู้อาศัยผู้เช่าอยู่ที่นี่ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกผิดไหม
ใช่ค่ะเขาสำนึกผิดค่ะ
แล้วเห็นว่าได้ให้ออกไปแล้วเหรอ
ให้ออกตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะวันรุ่งขึ้น ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ เราวันนั้นที่เขา
ทางเจ้าของอาคารให้ย้ายออกทันที
คือแม่บ้านเองเนี่ยก็รู้สึก ผิดเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเล่าอย่างนี้ครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุคนนี้
อืม
โทรมาหาแม่บ้าน มาสอบถามเรื่องของห้องของเจ้าของรถที่ไปจอดทับที่ของเขา และแม่บ้านยอมรับบอกว่าจำเลขห้องผิด ตอนที่ไปบอกเนี่ยไม่ได้คาดคิดว่าโอ้โหคนคนนี้จะขึ้นไปก่อเหตุอาละวาดแบบนี้จนกระทั่งทำให้น้องเฟิร์นวัยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นักศึกษาปริญญาเอกเนี่ย
อืม
จะหนีจนกระทั่งเสียชีวิตหลังจากที่ตกลงมาจากอาคารเกิดเรื่องราวร้ายๆแบบนี้นะครับ
ค่ะน่าเสียดายนะคะอนาคตอีกไกลเลยนะคะ